ห้องเรียนชีวิต
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ ผมมีภารกิจต้องเดินทางไปที่จังหวัดพะเยาครับ เชียงคาน ใช้บริการของสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ไลน์ โดยขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในทางเดินไปที่ gate นะครับ ถึง gate แล้วครับ ก็มาถึง gate ดูบรรยากาศก็สวยงามราบรื่นครับ ระยะทางการเดินจากกดเช็คอินถึง gate ก็จะยาวพอสมควรนะครับเพื่อนๆ ผมเดินไปอยู่ประมาณสักเกือบกิโลกว่าๆ เมื่อถึง gate แล้วก็รอครับ ครับ เดินทางถึงพะเยาครับ มีท่านเจ้าอาวาสวัด
เนี่ยวัดบ้านปวน
ค่ะ บ้านโป่ง
ดอนตันในฐานะเจ้าคณะตำบลมาต้อนรับนะครับ และก็มีคนขับรถพาไปที่วัดครับ
เนี่ยเนาะตอนนี้ก็ได้เนาะ
เดินทาง ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ
เดี๋ยวรถไปทางลุงเนาะ
ประมาณ สองสาม ชั่วโมงครับ จากสนามบินเชียงรายถึงวัดบ้านปัวครับ
ถึงแล้วค่ะ นี่นะ
พอถึงวัดผมก็ลงจากวัดเดินดูรอบๆสถานที่ ก็ดูมีความเป็นธรรมชาติเป็นวิถีชีวิตของชาวเหนือที่มีความสวยงามครับ วัดบ้านปัวนะครับ พอเข้าไปในวัดนะครับ ความสวยงามก็มีเป็นแบบสถาปัตยกรรมที่สอดแทรกของชาวเหนือนะครับ องค์พระพุทธรูปจะสีขาว แล้วก็จะมีองค์พระพุทธรูปไว้กราบไหว้พระประจำวันเกิดแต่ละวันในวัด เพื่อให้ผู้ที่มาวัดร่วมกันสักการะและร่วมบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้วัดนะครับ และสถานที่รอบๆของวัดก็มีการก่อสร้างได้ร่มรื่นสวยงาม ดูสถาปัตยกรรมพระพุทธรูปที่นี่เหมือนเป็นพระองค์ขาวนะครับ แต่ก็ดูมีความเด่นสง่าเหมือนกัน ดูรอบข้างวัดครับ จะเป็นลาย ที่ประดับประดาอย่างสวยงาม การตกแต่งสวยงามสะอาดสะอ้านเหมือนวัดที่ได้รับการดูแลบำรุงรักษาและพัฒนาเป็นอย่างดี ก็ขอชื่นชม เจ้า อาวาสที่ได้รับการแต่งตั้ง ถึงจะมีพระแค่หนึ่งรูปและ เณรอีกหนึ่งรูป แต่ก็ยังช่วยกันดูแล ความสะอาดของวัดได้เป็นอย่างดี เป็น อะไรที่ ต้องขยันมากๆครับ ตอนนี้ก็ มาอีกข้างหนึ่งของอุโบสถนะครับ จะมีลายสิงห์ ที่ประดิษฐานไว้ แล้วก็พระฤาษีพญานาค ไปทางเข้าประตูโบสถ์ฝั่งนี้ จะเป็นประติมากรรมเหมือนไทยทั่วไปในทุกพื้นที่นะครับ พร้อมรูปภาพในการวาด วันนี้ก็มาเที่ยวพะเยานะครับ ยังไงช่วยฝากกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ